ตอนนี้ก็มาถึงที่ สถานีขนส่ง อันนี้อันนี้เป็นโสรยาบ่ เออ สถานีขนส่งของ กัมพูชาแล้วเป็นของบริษัทโสรยา ซึ่งบริษัทนี้ก็จะมีมาตรฐานตอนนี้ก็กำลังจ่ายเงินค่าตั๋วก็ทั้งหมดก็หนึ่งแสนกว่า
មានឡើងប៉ុន្មាន
หนึ่งแสนกว่า
សៀមរាបបងមានម៉ោងប៉ុន្មាន ហ្នឹងហើយឲ្យខ្ញុំពីរនាក់មក
ปากเซหกโมงสี่สิบห้า เอ เอ็ม
អើយនៅពីររយទៀត
เวียงจันทร์
អាប្រាំពាន់ពីររយ
เรียบร้อยเนาะ
មិនណាលេខរយ
ก็ นี่ก็คือสภาพโดย โดยรอบของ ของของเป็นบริษัทโสรยาซึ่งเป็นบริษัทที่ที่ใหญ่ที่สุดถ้าท่านมาที่ ที่กัมพูชาผู้ต้องการจะขึ้นรถไปยังที่ต่างๆก็ให้ขึ้นของบริษัทโสรยาก็จะมีมาตรฐาน